สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่นวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนโดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมดสามคู่คู่แรกจะเป็นฝรั่งเศสพบโปแลนด์คู่ที่สองเนเธอร์แลนด์พบออสเตรียและคู่สุดท้ายอังกฤษพบสโลวีเนียแต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวันในกลุ่มเฮียบอกกันยับยับหากสนใจไปครอบครัวกันกับเราสามารถ add ไลน์มาได้ที่ แอท แอล ยู เอ็ม เก้า คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์นั่นคือคู่ระหว่างฝรั่งเศสพบโปแลนด์ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านฝรั่งเศสแข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีสี่แต้มอยู่อันดับที่สองของตารางส่วนทางด้านโปแลนด์แข่งสองนัดแพ้สองยังไม่มีแต้มอยู่ท้ายตารางเกมนี้ฝรั่งเศสจะเล่นง่ายมากๆตัวสำรองจะถูกส่งลงสนามเพื่อเก็บตัวหลักบางส่วนเอาไว้ได้เล่นในรอบสองต่อไปกับสองเกมก่อนหน้านี้มีชนะกับเสมอยิงน้อยแต่แค่ยิงเสมอก็ได้เข้ารอบอยู่แล้วและต้องชนะเด็ดขาดเพื่อลุ้นเป็นแชมป์กลุ่มเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นฝรั่งเศสเป็นฝ่ายชนะสองครั้งเสมอหนึ่งในสามเกมหลังสุดโดยจะเป็นสกอร์สูงหนึ่งเสมอหนึ่งต่ำหนึ่งต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากฝรั่งเศสสิบนัดหลังสุดชนะหกเสมอสามแพ้หนึ่งโดยสี่นัดหลังสุดแบ่งสกอร์ต่ำทั้งหมดส่วนทางโปแลนด์สิบนัดหลังสุดชนะห้าเสมอสามแพ้สองโดยสี่นัดหลังสุดแบ่งสกอร์สูงทั้งหมดและต่อไปเราไปดูกันต่อที่แล้วนักเตะของทั้งสองทีมและแบ่งการเล่นเริ่มจากฝรั่งเศสจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านโปแลนด์จะมาในแผน สาม ห้า สอง ฝั่งทางโปแลนด์หมดลุ้นอยู่แล้วแพ้สองเกมติดรั้งอันดับสุดท้ายลุ้นอันดับสามก็คงไม่ไหวต้องชนะฝรั่งเศสกับผลงานแบบนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้แม้ว่าจะยิงได้ต่อเนื่องในสองเกมที่แพ้เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนทางด้านฝรั่งเศสมีผู้เล่นบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคนส่วนทางด้านโปแลนด์มีผู้เล่นบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคนเช่นกัน ผลสกอร์ที่คาดฝรั่งเศสซัดทะลุโปแลนด์สองต่อศูนย์มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างเนเธอร์แลนด์พบออสเตรียก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านเนเธอร์แลนด์แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีสี่แต้มอยู่จ่าฝูงของตารางส่วนทางด้านออสเตรียแข่งสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มอยู่อันดับที่สามของตารางอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ยังไม่แน่ว่าจะได้เข้ารอบถ้าแพ้ขึ้นมาแต้มจะหล่นไปที่สามต้องลุ้นเข้ารอบสองเหนื่อยแน่ๆเกมนี้ต้องการอย่างน้อยเสมอจะได้เข้ารอบเหมือนกันและจะส่งคู่แข่งในเกมนี้ไปเป็นอันดับสามทันทีเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นเนเธอร์แลนด์เป็นฝ่ายชนะทั้งหมดในสี่เกมหลังสุดโดยจะเป็นสกอร์สูงสองนำสองต่อไปจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเนื่องจากเนเธอร์แลนด์สิบนัดหลังสุดชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สองโดยสี่นัดหลังสุดแบ่งสกอร์สูงสามต่ำหนึ่งส่วนทางโปแลนด์สิบนัดหลังสุดชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สองโดยสี่นัดหลังสุดแบ่งสกอร์สูงสองต่ำสองและต่อไปเราไปดูกันต่อที่แล้วนักเตะของทั้งสองทีมและแบ่งการเล่นเริ่มจากเนเธอร์แลนด์จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านออสเตรียจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันฝั่งทางออสเตรียเกมที่ผ่านมาชนะโปแลนด์ขาดสกอร์หนึ่งต่อสามทำให้เนเธอร์แลนด์เป็นต่อไม่มากแต่ต้องชนะถ้าเสมอไม่เป็นผลดีเพราะฝรั่งเศสเจองานไม่ยากในเกมส่งท้ายแต่จะชนะเนเธอร์แลนด์ไม่ใช่เรื่องง่ายเรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนทางด้านเนเธอร์แลนด์ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บส่วนทางด้านออสเตรียมีผู้เล่นบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคน ผลสกอร์ที่คาดเนเธอร์แลนด์ยิงเบียดออสเตรียหนึ่งต่อศูนย์มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างอังกฤษพบสโลวีเนียก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านอังกฤษแข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีสี่แต้มอยู่จ่าฝูงของตารางส่วนทางด้านสโลวีเนียแข่งสองนัดเสมอสองมีสองแต้มอยู่อันดับที่สองของตารางสิงโตคำรามอังกฤษมีอยู่สี่แต้มถ้าเสมอจะได้เข้ารอบทันทีไม่ต้องไปมองคู่อื่นถ้าชนะจะได้เป็นแชมป์กลุ่มทันทีที่ผ่านมาผลงานยิงยากได้ชนะกับเสมอที่ยิงอย่างละหนึ่งตลอดทั้งสองเกมเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นอังกฤษเป็นฝ่ายชนะสามครั้งเสมอหนึ่งในสี่เกมหลังสุดโดยจะเป็นสกอร์สูงสองต่ำสอง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมจากอังกฤษ สิบ นัดล่าสุดชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง โดย สี่ นัดล่าสุดแบ่งสกอร์ต่ำ สาม เสมอ หนึ่ง ส่วนทางสโลวีเนีย สิบ นัดล่าสุดชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง โดย สี่ นัดล่าสุดแบ่งสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำ สาม และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเริ่มจากอังกฤษจะมาในแผน สี่ สาม สาม ส่วนทางด้านสโลวีเนียจะมาในแผน สี่ สี่ สอง ฝั่งสโลวีเนียทีมแพ้ยากโดนนำจะไล่ยิงตีเสมอตลอด แต่ก็ยิงได้ไม่เกินหนึ่งเหมือนกันกองหน้าแข็งแกร่งเหนียวแน่นพลาดยากทำให้มีแต้มตลอดเกมนี้เสมอไม่ดีแต่ชนะก็คงเป็นไปได้ยากมองแล้วอังกฤษน่าจะชนะได้ตามฟอร์มลองดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนทางด้านอังกฤษมีผู้เล่นบาดเจ็บอย่างน้อยหนึ่งคนส่วนทางด้านสโลวีเนียไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ ผลสกอร์ที่คาดสโลวีเนียแพ้อังกฤษแค่หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจก็ได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮียแอดไลน์ตามเฮียมาได้เลยในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็งรับรองไม่มีผิดหวังเอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย